สบายดีนะทุกคนพบกับซองโอเลนแซนเลมื่อนี่พวกเขาจีอันเข้าป่าหานนเข้าป่าหาโนกันเดี๋ยวไปจังใดไปติดตามกันเลย มีเองอันนั้นเท่านาะไปเห็ดแล้วสุ่มนอเบิ่งดูสุ่มทำอิดว่ามันจะมีบอบ่มีเนาะมีแต่ขี้เงีอ่ะดเออร์ทุกคนนนอันทำอิด เนาะอันแรกเนาะวิธีเอากะจังจิมบอลนีมันอ,อ,อจุดนี้เอาผ่าเพื่อกูยืมเออได้แล้วได้แล้วนี่อันหนึง่งไปเดินทางโตวันนี้ เห็นอันได้เหากจะจิเอามดทุกอย่างที่กินได้เนาะโอ้นี่นี่ทุกคนทุกคนนี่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 ไอเห็นบ่นี่ข้าจะหนีสองอันเหียนกินสวยแล้วเนาะแกงหอนหอนไซยานางใส่พัก นี่เห็นอีกแล้วทุกคนนี่เห็นแล้วทุกคนห้องไปเบิ้งเพื่อนเพื่อนเขานอกว่าเป็นจังใดเด้เอาจุนี่เป็นจังใดเขาป้าขังทำอิดเห็นอย่างเห็นยังจังใดเมกเห็นแล้วบ่เห็นแล้วนอจังวันนี้เนาะนอเฮียงกูพูดนอจ้อดวงวันเดียบเราเดินทางมาโซกต่อไป จึบอิลี่เนาะแล้วก็อยากมาเดนะอีกโอ้วาวไอ้เอาไปเบิ่งสุ่มนี่กันไปแล้วโอ้ยตึบอิลี่เนาะอ้ชีวิตนักศึกษา ระจนไปแทดีโนอ่อืมเห็นบอลี่ม นอนนี่นี่มีเห็นบ่นี่โอ้ยงามอิลีนอนดวงนี้แต่ฮอกจอกจกเอากันเลยเฮ้ยได้เด้โอ้คนเล่น ไปต่ออ๋อได้ๆโอเล่นเห็นอีกแล้วนี่นี่งานอีลีน้องมือนี่เนาะนี่เป็นพอกอ้มงามนี่ โอ้ยมีของกินแรงแล้วงามบทคนเอากันเลย งามๆนาเสพนาเสบเนาะนี่เห็นอีกแล้วโอ้ยงอง,งามๆเน,นาะอบอวบใหญ่ๆเฮ็ดแบบนี้เนาะเอาเนาะ มานหนีแล้วนวนหอบยีราต่อไปต,ต่อ,อมันกำลังอโอกเพื่อนๆไปใส่หุ้มเพื่อนๆเ <c oughs> ข่าปลาหลวกะเตะนี่กันเ,เล่นมาคนเดียวเห็นอีกเล้วเห็นอีกเล้ว โอ้นั่นเดทุกคนนี่บอกเห็นบอกเห็นบอกนี่นี่เห็นบอกนี่แล้วก็นันเดนั่นนะเห็นบอกนั่นนะเออลงมือนี่ทุกคนเห็นอีกแล้วโอ้มานเธอเนาะมือนี่เนาะไปจังงองอตุ้งตุ้งงามงามกัน ฮ่าจะโกรๆเอาอี่ดินออก ี่ทุกคนโอ้ยเสียดายเนาะมึงแหมทุกคนโอเ,เล่นเอาสูงโพดน่าจะเอาตำกว่านี้ตั้งมันอันนะ่าคอยเอาโต โอ้ตัวนี้ไงไงไงใหญ่อีลี๋อนี่ยคนคนบางนี้นี่ฟอมญงเอามาจัดการกันเอาโอ้นี่เห็นบ่ใหไงอี เอายาคเอหนุ่มเอาแบบน,นี้เลยโอ,อ้โหได้ทันดีทุกคนอเดี๋ยวมันเอ,อ,อ นี Ồ, ่ทุกคนอันใหญ่มาเร็วจะเอาจังได้ตัวนี้ đi ba Ôi đẹp thang Chắc đầy Ngay ý lị lì... Một bên nổi đấy nhỉ ทำกับปั้นนี่โอ้ทุกคนไงสูบเห็นบอหนี่เห็นบอหนึ่งสองสาม สี่สี่ดวงลุกคนณฮะหกหกเวลาเอายางรอบๆก่อนนะบางที่จีเฮ็ดที่เห็นอีกหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สิบเอ็ดโอ้ ซุ่มหนึ่งมีสิบเนีดดวงทุกคนกระลึงบ่ไฟจัดการการเข้าเก็บไปหนึ่งออกมาสองออกมาสามออกมาสี่ออกมาห้า ออกมาหกออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีก่อนเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดไปเร็วแปด

ทุกคนอุลเล่นเห็นอีกแค่ดวงที่สิบเอ็ดเ้ยเนี่ยอีลี่ทุกคนหลังจากเอาสิบเอ็ดดวงออกจากสุ่มนี่คู่เอกกับเกือบเต็มเลยทีเดียวโู้หไม่จังได้เมยบอเมย์เมืยเนาะเมยแต่กระคุมเนาะไปซอกกันต่อเลยไปเดินทางต่อ โอ้ยตึบอีหลีเอตัวน,นี้เขา่าได้เวลาย่างเดินเดินกับเหลอนะทุกคนกับยังไงกับบกันด้วยัตว์บอสเชื้ไอไปกินไปสมุนเข้ามาสามคนเนาะ เคาะตอนนี okay, so ้เขากะกำลังออกจากปลาหมูเขาอยู <c oughs> <c oughs> ่ดูข้างในผลหมูเขาั้างหอนั้างมือนี่อันนี้เป็นหอพักของพวกเขามียงเอามาพี่เมฆครับเนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องหอพักเขาอีกเลยไปโอเคตอนนี้ฮากัามาฮอดหองเป็นที่เฮ็มหอยแล้วน้องอาบนำแตงโตเป็นที่เท่มหอยโอ้ทั้งมือทั้งหอนฮอกรมวนอีกนี่เดีกย,ยากเด๋ยวนเฮาก็กกต้มเรียบร้อยแล้วจังใดจังใดกา ทำมากคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแชร์ถ่ายเป็นกำใจให<ม>้คลิปต่อไปเด้อ